มาค่ะ ทาโกยากิ นี่
เฮ้ย
กล่องนี้เท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ใส่รวม
ฮ้อนแท้
เป่าก่อนกิน
กรุณาเป่าก่อนกินนะคะ ฮ้อนขนาด
ไส้กรอกชีส
อืม
เรื่องลายๆไม่เหรอ เอานะ เรื่องลายๆเหรอ
รสชีสเมื่อกี้นี่
นะ เลือกออก
ใช่ปะ
อยู่บ้านกินข้าวอยู่
มันอันที่มันกินตรงเนี้ยอันที่มันโชว์กับอันเนี้ยอันนี้มันคือแซลมอนเหรอ
อืม
เออแต่ละมองมาต้องมาซื้อดัด
ไม่รู้
ไอ้ดาวจะไม่
อืมปูอัด อืม อันนี้รสปูอัด
เนี่ยมันกินสาหร่ายของกุ่นอันนี้แซลมอน
อืม
<laughs>
แซลมอน
อืม
ก้มลงก้มลง
ไหน เว้ย
อืม
โอ้ไก่บ้านจ้าสี่สิบบาท
ยังก่อนครับ
โอ้ไก่บ้าน
ต้มไก่บ้าน
โอ้
อบอ๋อ
อืม หอม เอามาเอาอีก เมื่อกี้นี่แซลมอน
แซลมอนหรืออะไร
แซลมอนนะเมื่อกี้
มันกินอะไรเข้าไปอ่ะ ปลาหมึกเหรอ
ไข่ก็บ่แต่ซื้อมาก็บอกว่าว่าขายได้ที่แต่ปลา
อืมไม่อะไรไม่รู้ น่าจะปลาหมึกนะ
มีเจ้าไข่ก็ขายนะ
ปลาหมึก
ใช่ไหม
รู้เหรอปลาหมึก
ได้ยังมากิน สิบบาทอะไรไปเรื่องอะไรไปขายค่อยมีเผามื้อเช้านี่ มีได้ต้นนะ เอาไปสิบบาทอันใหญ่ก็ได้อันโดนๆนี่ได้หัน
แซลมอนหรืออะไรวะ
อืม
อืมไส้กรอกชีส
อันนี้ อันนี้แซลมอนอยู่แล้ว
อร่อย
อืม อร่อย
ขอกินด้วย
อืมอร่อยมากค่ะ